จบขึ้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพวกกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องจ้า
ไม่มีปัญหาใด
<coughs> น้ำลายอ้าย
ปลาตัว
<coughs>
น้ำยังขืนอยู่สัว
พี่น้องก็เผื่อมาหอดจนเหงาตายท่านในหายังซ้ำ
เอามาพี่เฮ้ย สายแดก
บ่มี บ่มีโฮม
เอามาพี่ลกไปให้คุณ
มองหาอยู่ผุยล่ะ
ปลูกหยาหรือปลูกยังวะ
ปลูกหยัง
มีแต่ไปเรื่อยๆบ่ได้ดอกกระแป้งมื้อนี้นะเบิ่งคักแล้ว นั่งเศร้าห่มแล้ว โดดลงรถเฮ้ยอีปาวา ปาวามึงโดดลงรถ
นี่มาดูเจ้าพี่
สายแดกสิขึ้นมาพี่น้องบัดนี้หมู่น่ะมาได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยยังแต่สายแดก
เจ๊กับเรามาแห่งเต็กแล้ว ขึ้นบ่ได้
ก็ถ่ายคลิปนี้เด้อจะเห็นเจ้าทานในบ่ให้ตื่นในท่วงได้ ถ่ายกาให้ได้ยอดวงยอดวิวเนาะให้ยอดวิวดีๆ
คุณน่ะเขาใส่เบ็ด
ห้องเขาเจ้าเขามาเอาเนี่ย
ให้เอาปลาอันที่มาให้
มากัน6 คนพี่น้อง โอ้ย ห่อเขานั้นบริยอมปลาได้อีเอื่อยนะ
มันเป็นอย่าง
<laughs> บอกว่ายืดเสียมบ่ถึงลงไป
ย่ามันตุ้มก้างมานี่
ฮะ เออ
นั่นกับพลาดด้ามเทียมกับตาย ก็กู
ปูน เสิร์ชลงไป
ไป เขาลงไปอยู่นั่นนี่แล้วเนาะ นี่เหิบตัวนี้นี่เขากินโง่นะ
บัวตะกี้น่ะมันก็บ่ได้ปั้นนี่อยู่แถวนี้ก็ได้ เนาะอ้าย
จะมันกับบกเลย
มาเงี้ยยกไปในก้าให้นะ
จักน้อยมันก็บก บอกว่านั่งทาน้ำบกไอ้หีว่าจักน้อยมันก็บก
แต่ว่าเขากัดเขื่อนใช่ไหม
เจ้างมหอยหรือหาปลาน่ะอยู่นอกน่ะ
งัดกัน
เอ้ยมึงอยากไปหาปลานะผู้ชายบ่ หันเด้น่ะ เผื่อมาหอดกันเหย้าแล้ว
นี่ย่าออกมานอก
เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้ว พากันมาขุดกระเป้งพี่น้อง โทรศัพท์หลุดลงนี่บ่ได้ขึ้นคือของอีเอื้อยได้เนาะ ใช่ นี่พี่น้องโตกระเป้งนะ
ขุดมันได้นะ
โอ้ยปะว่าอื่นแนวเหตุพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนก็เดี๋ยวนะฮะ
ขุมให้มันได้เด้อวะสะ
เบกนี่
ตึด ไป เดี๋ยวอันนี้นะปะว่านั่นนะ
นี่ได้อีกแล้วตู้
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเสียงกะสิดังหน่อยจังหน่อยเพราะว่าตื่นเต้น
เฮ้ยอีแค่นี้กูไปดิเพื่อนอีน้อง
บางแน่พี่น้องเอ้ย
อีเพื่อนเดี๋ยวนี้ อีน้อง
มันสิขาเฮา
ไปนะ เร็ว
อย่าเหยียบกูกับพ่อ คันขวมนะขวมได้คะแนนอย่าเหยียบ
ใส่หูมันบอก ไปเห็นอยู่จะตุเลย
ได้หลายโตแล้วได้
ได้หลายตัวแต่ได้ข่อย
คุดทางนั้นแหละมาคุดทางนี้เด้อหลายๆ
ไปคุดให้แน่เอื้อยเอ้ย
ไปทางไหนนะ
ไปได้
ฮะ
ไปได้
นี่
มาโลดคะแนนอย่าเหยียบขวมได้
มางั้นนี่กวนคอยไป
<laughs> ป่วยหัวไปแน่อีกแล้ว
ไปแน่
แน่พี่น้องเอ้ยมาอะไรกับขวมกรุบขึ้นอีกเลย เกินไป
เอา
เมียน้อยปะว่า
นี่
โทรศัพท์นี่สิบ่นั่น
โทร
ทงน่ะเชิญซื้อใหม่เด้อ
กาวใส่ตัวมันมี10เนี่ยกัว
โทรศัพท์นั่นน่ะตกลงไปซัก
ไปถามหาซื้ออยากชื่ออยากได้แบบนี้แต่มันบ่มีนี่
โอ้ยอยู่ปางบุญสิอึดเอื้อย
บุญน้ำมันเทียน
แม่บ่เห็นนะกูอย่าหัวแหละ
บ่แม่นอันอยู่ตามบุญสิอึดอันทงแบบนี้นะ
เรียกโตเลย
แน่นี่นะฮะก็ได้ซองแนวนี้นะ
ไปซอง ก็คืออันพากันทินมาจ้ะ คือกันอยู่บ่
ก็ขุดได้หลาย
เจออีกแล้วบอกปะว่า
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่
ไข่เละเลย
ปูน้ำคลอง
ดูหนังคองค่ะว้าว
ป้าหนุนว่าอยู่นั่นผู้บ่าวทหารผู้บ่าวทหารกับเป็นที
เจออีกแล้ว บ่แล้วคือค่อยๆสะดอก
โอ้ยและหยาน
อย่างเนี้ย
อย่ามันหนีบ
ทั้งหยานงูทั้งหยานมันหนี
เสาเอื้อยกับเจสแดกกะสิอยู่ขางก็ไข่ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยคนละขาง
ช่วง เดือนสี่เดือนหาเท่าไหร่เนาะ
ฮะ
หาลบบ่
มันลงมันขึ้นอยู่นี่ เพราะว่าเขาเห็ดเครื่องด้วย
มันขุดได้มันเป็นโพงอยู่ลูก
มันจะขึ้นเพราะว่าเขาปล่อยเครื่อง
ทางหลุมมันเป็นหูเบย
มันขุดหาไข่ลงบ่ได้ มาขุดกระปูดักคลองแต่ขุดยากทั้งเว้ย
เพื่อสิได้มาพี่น้องเอ้ยถิ่มลูกถิ่มเต้ามา เพื่อสิได้ถ่ายคลิปหนึ่งบ่แม่นง่ายๆ
นกน้ำ
เอ้ยเห็นอยู่
โอ้ยเธอขับไปเลยอยู่ข้างในคุณ
น้ำนางงามมาลีเนาะปะว่า ผิดพลาดประการใดก็กล่าวขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ปะว่าเห็นอยู่ มันปะว่ามันแล้วเขาไปขายนั่นหน่อยหน่อยโตต่อ20 บาทเลยว่าให้เขาว่าจะเป็นขายหน่อยขายย่อย บอกขีดใส่ซาว่า มันหายากลำบากสำไร
ไอ้ตาซื้อคนนี้ก็
เฮ้ยปะว่า ผัวเจ้าใส่เบ็ดในใส่ มีอยู่ในเท่านี้นะ
กูเด้มีเด้
แล้วว่าเพื่อนวัน พวก
ได้ของนะ
ของคันได้ไหนปะว่า ปะว่า ปะว่า
อีเนาะ
ฮะ
ไม่ได้มีอย่างเดียว
ด้วย เอาของมาให้มัน
บรรยากาศก็ได้
นั่นแหละ
ปุ่นใส่แดดมาบ่ได้บ่อยู่ปุ่น อ้ายเพิ่นแห้งก็อยู่หมองนู่นๆ
อืม
อันนี้นั่นอันนี้นะนางได้กำไรเลยแหละพี่น้องเอ้ยนางเห็นผู้ชายตั้งแต่ลงงาน โหลดมา เนาะเอ้ย
กูยังไม่ทันได้กำไรเด้อมึงอย่ามาว่าเอาเด้อ
เอา
ว่าเอาบริเวณน้ำกูสักเอา
เห็นแหละก็พ่อแหละเฮ้ยอาหารหูอาหารตา
<laughs> คืออย่าง
อุ้ยขี้อัด
อ้าวเหี้ย
มันสิได้กินอยู่บ่กับแป้ง
จ้ากูรถหาหูมันบ่เห็นอยู่เลย
มุมไปโหลดแถวกอไข่นี่กะ เอ้ยเอ้ย จกเบิ่งดูนี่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 
มันจะลงบ่ได้แล้วอันนี้เลย
คือบ่เห็นมีเนาะ
มันสิเป็นหูเข้าไปดอก มันหายากได้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ ป้านา
บ่เคยอยู่แถวเลือบหินได้อันนี้
ลืมหินตะกี้นะเฮามานะมันอยู่ในหลืมหินนะ
แถวกองไข่แถวเลือบหิน
อันนี้มันอันนี้
อันนี้น้ำมันขึ้น
เห็นอีกแล้วบ่ปะวะ เจ้า
อันนี้น้ำมันขึ้นเนอะ
หาปลาอยู่พอ แสดกกะติดอ่างย่างมาบ่ได้ ลอยมาโลดแสดก มีกระเป๋ามาสิหาบให้
ยังมันเปียก
สั่งกันวีกระเป๋ามาปะวะ อีกระเป๋ามาสิหาหายปัญหาบ่ได้เด้สะ
มึงหาผิดชอบ
มากัน6 คนพี่น้องอ้ายนะคือจะไปลงมาเด้เนาะญี่ปุ่นบ่ โอ้ยยันโทรศัพท์ตกเด้
โอ้โห เสียตัวเลย
เฮือเสียงเฮือเขาเจ้าไปใช้เสียงเฮือผู้บ่าวเจ้ามาหลัดเอาบ่เจ้าเอ้ย
คือลำคอง คือว่าขอเบอร์ไว้ได้เนาะให้เขาขี่เพื่อมารับเรื่อง
ให้ค่าน้ำมันเขาเจ้าบ่บรรยากาศแคมคลองพี่น้องเอ้ย อันต้องขามทั้งนั้นนะเอียงตะแหละ
อะไร
ไทยนะ
ดอนสโนด
ดอน
ดอนสโนดบ่
บ่ได้ทอดไทย มันเป็นดอน
โอ้โหได้สามตัว